สวัสดีครับ Freedom gun Thailand Channel ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไฟฉายนะครับ olight balder pro R นะครับ มาทดสอบติดตั้งกับปืนพวก Compact นะครับ ดูว่าใส่แล้วรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมเคลียร์ปืนก่อนนะครับ แล้วก็ถอดออกจาก365 ที่ผมใช้อยู่ประจำก็ตอนนี้ผมใช้ประจำนะจากที่ใช้งานมาประมาณ 1 อาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์กว่าๆใช้งานทุกวันนะผมก็คือใส่ซองพกแบบนี้ทุกวันเลย ผมรู้สึกว่าโอเคนะ 1 ก็คือคุม recoil ได้ดีขึ้นนะครับ มันจะถ่วงน้ำหนักด้านหน้าลงทำให้การยิงคุม recoil ได้ดีขึ้นไม่งั้นเนี่ยโอ้โหกระดกถีบพอสมควร บวกกับตัว comp Demon Arm แล้วด้วยเนี่ยก็คือ recoil แทบจะไม่สะเทือนเลยนะครับ มีบ้างนิดหน่อยแค่รู้สึกว่าโอเคมันมี recoil นะ แต่ว่าไม่ได้หนักหน่วงอะไรถึงขนาดว่าถ้า 365 เดิมๆแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดถ้าติดตั้งไฟฉายตัวนี้แล้วเนี่ย ผมว่าจบนะกับการที่เราใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาผมออกพื้นที่นะครับ ออกหน้างานพื้นที่จริงๆเนี่ยประโยชน์มันพอสมควรเลย ก็ถ้าเกิดถ้าเปรียบเทียบนะครับใส่ปืนแบบนี้เนี่ยของผมมันเป็น subcompact นะครับ เป็นปืนเล็กพกซ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถ้าเกิดถ้าเดิมๆเลยอ่ะเอามาติดอ่ะมันติดไม่ได้นะครับ จะต้องใส่รางเสริม แต่ว่าผมก็ใส่ comp Demon Arm ซึ่งมันจะเป็นรางอยู่แล้วนะครับ เป็นราง Picatinny อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ได้โดยไม่ติดขัดอะไร ก็โอเคก็เหมาะสม แล้วก็ตัวล็อกมันเขาจะมีตัวล็อกมาให้เนี่ยนะครับ ตัวล็อกมาให้ซึ่งจะล็อกกับตัวด้านล่างนี้นะครับ ตามร่อง แล้วก็เขามีมาหลายร่องเลย แต่จริงๆถ้าเกิดถ้าสมมุติว่าเวลาเราใส่แล้วร่องมันไม่ได้นะครับร่องมันไม่ได้เราถอดตัวล็อกออกก็ได้นะครับ ถอดตัวล็อกที่ไฟฉายออก แล้วก็สามารถเลื่อนปรับระยะได้อีกเช่นกันนะครับ แต่ว่าของผมตรงนี้มันก็พอดีละ มันก็พอดีกับโก่งไกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ต้องถอดนะครับ แบบพี่น้องเราที่ส่งไฟฉายตัวนี้มา ให้ผมขึ้นซองไข่เด็ก เขาก็ถอดเพื่อที่ว่าบางทีมันเลื่อนได้นะครับว่าจะเลื่อนเอาช่องไหนยังไงนะ ก็ประโยชน์ของมันและไอ้ด้วยความที่เวลา grip ปืนแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมจะ grip แบบ ก็คือจับไฟฉายแบบนี้นะครับ จับไฟฉาย grip ปืนแบบนี้แล้วก็ มันสามารถปรับวงแหวนได้ง่ายๆเลย โดยการหมุน ด้านล่างนะครับก็สมมุติว่ายกขึ้นมา เข้าเหตุ สามารถปรับได้โดย ง่ายๆแบบนี้ นะครับ จะเอาเป็นไฟฉาย อย่างเดียว ไฟฉายเลเซอร์ นะครับ อย่างนี้น่าจะพอเห็นจุดนะเห็นจุดเลเซอร์นะเพราะว่าจริงๆอ่ะอย่างที่ผมแจ้งว่าตัวไฟฉายมันสว่างมาก มันก็เลยทำให้เรามองเห็นเลเซอร์ได้น้อยอันนี้ผม ในเวลากลางวันนะครับผมก็เว้นระยะขึ้นมาก็น่าจะพอเห็น ตัวเลเซอร์ได้ชัดเจนละ นะครับ หมุนง่ายๆปรับง่ายๆแบบนี้ นะอันนี้กลางวันผมจะตั้งเป็นเลเซอร์อย่างเดียว นะครับก็เดี๋ยวทดสอบใส่กับปืนประเภท compact ผมเริ่มต้นที่ก๊อก19ก่อนนะครับผมเอาเป็น Blue Gun นะครับระยะอัตราส่วนก็1:1เท่าของจริงเลยตัวนี้เป็นของนอกเพราะนั้นเนี่ยเขาทำมา ค่อนข้างจะเป๊ะยี่ห้ออะไรไม่รู้เขาจะเขียนว่า Blue Gun เฉยๆนะครับตัวนี้ผมสั่งมาสำหรับขึ้นซองไข่เด็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องเป๊ะอยู่แล้วไม่งั้นมันขึ้นไปให้ลูกค้ามันก็ใส่ไม่ได้นะครับสำหรับก๊อก19ดูเด็พี่น้อง หล่อเลยนะครับระยะก็คือ ระยะ ว้าวตรงเนี้ยสำหรับล็อกไฟฉายพอดีเลยเขาก็ทำมาพอดีเลย เนี่ยโดยที่เราไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรมันก็เข้าล็อกเลย มันจะล็อกอยู่ นะครับ ง่ายๆเลยโอ้โหกิฟนี่แบบ มั่นใจ เนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะกลับจับแบบนี้ หรือว่าโอ้ถ้าจับแบบนี้ยิ่งเข้าเลยแล้วก็กดปุ่มง่ายด้วย เนี่ยนะครับกดสวิตช์กดอะไรง่าย เนี่ยนะครับกดสวิตช์นี่ง่ายเลย เนี่ยนะครับ แล้วก็ความสวยนี่ผมว่า หล่อเลย นะเพราะว่า Balder Pro R เนี่ยเขาจะทำมาเพื่อที่ว่าไม่ให้มันยื่นลงมามากนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปของ Olight เลยนะครับก็คือแพงสุดละของ Olight ละไม่มีรุ่นไหนแพงเท่ารุ่นนี้ละก็ถ้าจะซื้อนะอีกนิดนึงพี่น้อง เอาตัวนี้มันจบๆไปเลยดีกว่านะครับแต่ว่า บางคนจะไม่ชอบตรงที่ว่ามันยื่นออกมาข้างหน้ามากนะครับแต่สำหรับผมว่าไม่ใช่ปัญหานะครับยื่นออกมาข้างหน้าเนี่ย ผมว่าก็ดีเวลาสมมุติว่าถ้าเราจะต้อง กระแทก มันไม่ต้องใช้ปืนกระแทกนะครับปืนค่อนข้างราคามันแพงกว่าไฟฉายอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งด้านหน้าเนี่ยวัสดุเขาเป็นสแตนเลส เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแทกได้โดยที่ ไม่โดนหน้าเลนนะครับแล้วอีกอย่างเลนเป็นกระจก ค่อนข้างจะทนอยู่แล้วกระจกเขาว่า กระจกเขาแบบว่าพวก Gorilla Glass อะไรพวกนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องห่วงเรื่องที่ว่าเสียหายแน่นอนนะครับสำหรับกระแทกได้แล้วก็ เหมาะสมผมว่าเหมาะสมนะกับการใช้งาน อันนี้ให้ดูในก๊อก19นะ เนี่ยถ้าเกิดถ้าใครยังมองไม่ออกนะครับว่าสมมติว่าตัวเองมีก๊อก19อยู่อยากจะดูว่าติดไฟฉายตัวนี้แล้วเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมติดให้ดูเลยเนี่ย olight BalderProR นะครับท็อปสุดของตัว ไฟฉายละนะครับสำหรับ Olight แล้วก็ความสว่าง สูงสุดที่ 1,350 ลูเมนเนี่ยผมคิดว่า เพียงพอก็สปอตไลท์เลยพี่น้องมันเป็นสปอตไลท์เลยแหละมันไม่ใช่ไฟฉายละเวลาผมใช้งานจริงๆนะผมก็บอกตรงว่าไม่ค่อยได้ใช้ถึงขนาดนั้น ผมก็แค่350 ลูเมนที่ความสว่างที่ลดลงนั่นก็เพียงพอสำหรับผมละ แล้วก็ สำหรับเรื่องเลเซอร์ยังไม่มีปัญหานะสำหรับผมนะแล้วก็เท่าที่ผมใส่ปืนผมมาแล้วก็ ทดสอบ set zero อยู่ตลอดเวลา ผมก็ไม่ได้เห็นมันเคลื่อนไม่ได้อะไรนะผมว่ามันค่อนข้างที่จะนิ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใช้งานทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่นิ่งจริงมันต้องเคลื่อนแล้วล่ะพี่น้อง เพราะนั้นเนี่ยตั้งไว้จากครั้งที่แล้วที่ไปสนามที่ผมตั้ง set zero ไว้แล้วก็ผมกลับมาโดยการใช้กระสุนเลเซอร์ทดสอบอยู่เรื่อยๆนะครับ ทดสอบอยู่ บ่อยๆ ก็มันก็ไม่ได้เพี้ยนไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า จบนะสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูสำหรับอีกรุ่นหนึ่งก็คือ P320 นะครับไม่ว่าจะเป็น SP หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ใส่มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ร่องมันจะพอดีนะครับแล้วก็ชนกับโก่งไกแบบนิดนึงไม่ชนถึงขนาดว่าชนติดสนิทเพราะว่าถ้าชนติดสนิทเนี่ยมันอาจจะเสียดสีได้ ระยะนี้ก็คือกดได้ละ อันนี้สำหรับ P320 นะครับ ผมก็ว่าลงตัวนะเหมือนก๊อก19เลยถ้าไฟฉายรุ่นนี้ไปอยู่ในพวกปืนชั้นพวก compact ผมว่าสวยเลยนะครับมันจะไม่ยืดลงมามาก เดี๋ยวผมทดลองติดตัวนี้ให้ดู ตัวนี้เป็นOlight Boulder RL Mini นะครับ Mini นะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูว่าเป็นยังไง ตัวนี้มันเลื่อนได้เพราะว่าเขาทำมา มันก็ไม่ได้ยื่นอะไรลงมามากมายนักนะแต่ว่าจะนิดนึงนะครับนิดนึงมันอาจ จะดูขัดตาไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น Boulder Pro R เนี่ยผมว่า สวยอะรูปร่างเขาสวยนะครับแล้วก็ไม่งั้นผมก็คงไม่ใช้งานทุกวันนี้ แบบนี้นะครับ วันนี้พระเอกของเราก็คือ Balder Pro R นะถ้าอยากจะให้มันเข้ามาชิดกรงไก ก็คือถอดตัวนี้ออกแล้วก็ดึงเข้ามาได้เลยมันก็ไม่ได้มีผลอะไร นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จบสำหรับ P320 หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับด้านซ้ายจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนด้านขวาจะเป็นแบบนี้ นะ ก็ ลองตัดสินใจเอามีพี่น้องเราหลายคนที่ ซื้อไปแล้วก็ไปลองใช้ก็โอเคนะก็กลับมาคุยกับผมทางช่องแชทบอกว่า พี่ผมว่ามันโอเคนะสำหรับตัวนี้แล้วก็ถ้าเราเปรียบเทียบกับเจ้าตลาดอีกแบรนด์หนึ่งที่แพงๆนะครับรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน คุณภาพเหมือนกัน คุณภาพผมมองว่าไม่ต่างเลยนะแล้วด้วยเนื้อวัสดุผมใส่เข้าออกซองทุกวัน ไม่มีรอยถลอกไม่มีอะไร นะครับ ผมว่า เขาทำสีมาค่อนข้างจะดีอ่ะ เนี่ยไม่มีอาการอะไรเลย แล้วก็ ชาร์จไฟครั้งหนึ่งนี่ผมใช้ไป ผมออกทุกวันนะครับผมออกทุกวันนี่ ผมใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยนะ อาทิตย์หนึ่งโดยที่ไม่ได้ชาร์จไฟในการที่สมมุติว่า ผมดึงขึ้นมาหรือไม่ผมก็หยิบเฉพาะไฟฉายอย่างเดียว มาใช้งานนะครับ ผมก็ใช้ตลอดทุกวัน คอยตรวจคอยอะไรอย่างเงี้ยทุกวันเพราะนั้นเนี่ย มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็อยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าผมเป็นคนชอบที่ว่าไฟเต็มๆ ไฟเต็มๆเอาไว้เผื่อผมเป็นคนชอบเผื่อเอาไว้ให้สำหรับว่า ถ้ามันจะเป็นที่จะต้องใช้แล้วมันหมดกลางคันอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยสบายใจนะครับก็ผมจะกลับมาชาร์จทุกวัน ชาร์จถ้าเกิดถ้ามันเต็มถ้ามันหมดสนิทเลยชาร์จแค่1ชั่วโมงครึ่ง1ชั่วโมงครึ่งแป๊บเดียวพี่น้อง หลับตื่นนึงไม่ถึงตื่นเดี๋ยวมันก็จบแล้วนะครับ อันนี้ก็มาให้ดูสำหรับว่าสายปืนประเภท compact แล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ นะ ก็โอเคผมว่าเหมาะสมสำหรับ Olight Balder Pro R นะครับแล้วก็ ผมให้ดูเรื่อง dot ผมนิดนึง dot ผมเนี่ยตอนเนี้ย <coughs> ผมใช้เป็น Sig Romeo Zero นะครับ dot ผมมีปัญหาก็คือ พี่น้องเราดูกระจก เดี๋ยวผมเคลียร์ปืนก่อน ไม่มีลูกอยู่ในรังเพลิงนะครับ ดูดอทผมพี่น้องเห็นไหม จะเป็นรอยร้าวเห็นไหม จริงๆอ่ะสาเหตุอ่ะมันเกิดจากตัวผมเองนี่แหละ ก็คือ ผมชอบความคลีนใสๆสะอาดสะอาด ผม แรกเริ่มเลยผมมันมีฝุ่นมีรอยนิ้วมือนะครับเป็นรอยนิ้วมือเลยที่เลอะน้ำมันแล้วก็ไปน้ำมันปืนนะครับแล้วก็ไปโดน ตัวหน้าเลนส์มัน ผมก็เอาแอลกอฮอล์ฉีด แล้วก็ผ้าวันนั้นผมรู้สึกว่าผมจะใช้ กระดาษทิชชู่เช็ด มันก็เริ่มมีรอยขนแมว พอมีรอยขนแมวเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยผมก็ทำความสะอาดมัน โดยการเอา ผ้าเช็ดโดยอะไรอย่างเงี้ยผมจำไม่ได้จริงๆนะว่าผมเช็ดอะไรไปบ้างจนมันเป็นสภาพนี้ ตอนแรกๆมันจะเป็นรอยขนแมวเยอะก่อน ผมก็เริ่มเช็ดมันก็เริ่มมากขึ้นเริ่มมากขึ้น มันคงเป็นการทำความสะอาดของผมแบบไม่ถูกวิธีด้วยนะครับมันก็เลยเป็นแบบนั้นแล้วก็ ไอ้รอยแตกเนี่ย รอยร้าวเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ผมไปทะลึ่งเอง ก็คือสมมุติว่ามันเป็นรอยขนแมว มากๆผมก็หาวิธีใน YouTube เลยพี่น้องเอาวาสลีนทาเอาไดร์เป่าผมเป่าพอเป่าปุ๊บมันเริ่มร้าวเริ่มร้าวเริ่มร้าวคราวนี้ก็เป็นอย่างนี้เลยพี่น้องเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้แก้ไขอะไรไม่ได้ดอทผมมาตอนนี้จุดอ่ะมันจะเป็น2จุด เนี่ยเห็นไหมพี่น้องเนี่ยมันจะอยู่ขั้นรอยแตกเนี่ย2จุดแต่ถามว่ายังใช้งานได้ไหมซึ่งผมไปทดสอบแล้วมันก็ยังแม่นอยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือให้2จุดเนี่ย มันค่อมอยู่กับตัวเป้า ยิงโดนแน่ๆนะครับไม่เพี้ยนไปไหนแต่ว่า Romeo Zero ผมมองว่าเวลาเคลื่อนจุดอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่ นะครับ ก็สำหรับ dot ของ Olight เห็นเขาว่ามันเคลื่อนจุดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะก็คือจุดอยู่ตรงไหนก็คือยิงก็โดนตรงนั้นเลยนะแต่ว่าครั้นี้ผมยังไม่ได้ลองก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ได้ลองกันแน่ๆนะครับสำหรับ Olight dot Olight Osight นะครับ Osight น่าจะได้ลองเป็นตัวใหม่ที่เอาเข้ามาจำหน่ายก็คือ Osight SE นะครับที่เป็น แบตเตอรี่เปลี่ยนได้ก็ไม่ต้องมานั่งกังวลถึง แบตจะเสียไหม ที่ชาร์จหายจะชาร์จยังไง อะไรแบบนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมีข้อสรุปกันว่าเวลาได้ dot มาแล้วเนี่ย dot ของ Osight นะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกับ Romeo Zero ที่ผมใช้อยู่ว่ามันจะดีเสียกันยังไงนะครับแล้วก็ตัวไหนเหมาะสมตัวชอบตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวได้ทดสอบกันก็คลิปนี้ประมาณนี้นะค่อนข้างจะยาวพอสมควร ก็มาบอกกล่าวด้วยนะครับว่าการที่ใช้ Balder Pro R มา 1 อาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ก็ยังพอใจอยู่นะครับ ประทับใจมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป โอเค ขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ